ขออนุญาตครับ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน นี่เป็นครั้งที่สองครับผมที่ผมจะต้องมายืนท่ามกลางคนเยอะขนาดนี้ เมื่อกี้นี้เนี่ยผมได้ลองใช้ แอปวัดพื้นที่คร่าวๆมันประมาณสอง เท่าไหร่วะแป๊บนึงนะผมขอเปิดผลการคำนวณผมแป๊บนึง สองพันหกร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับผมประมาณนี้ คนคนหนึ่งนั่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่แห่งนี้หากคำนวณโดยคร่าวๆจะมีคนราวๆ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนครับ ขอถามหน่อยครับว่าที่นี้เนี่ย มาจาก มหาลัยกี่คนครับยกสามนิ้วชูให้ผมเห็นนะครับ อ่า ทุกคนครับทุกคนครับ สิ่งหนึ่งที่ผมขอเนี่ยนอกจากการชุมนุมวันนี้ ผมยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการชุมนุมในครั้งนี้จะเป็นการจุด ไฟแช็กหรือจุดเทียนหรือจุดไม้ขีดขึ้นอันแรกเพื่อที่จะให้พี่น้องที่มาชุมนุมในที่นี้ เริ่ม จุดกันต่อในสถาบันต่อๆไปครับ ผมอยากบอกในที่นี้ว่า นักศึกษาทุกคนที่จัดงานนี้ เขาไม่ใช่ผู้สื่อข่าว เขาไม่ใช่โทรโข่ง แต่เขาเป็นคนจุดไม้ขีดครับ จุดไม้ขีดอย่างไร ในห้องที่มันมืด เรายังหาแนวร่วมไม่ได้ เราบอกว่าอยากให้ห้องมันสว่าง เราเลยทำการจุดไม้ขีดขึ้นหนึ่งอันครับ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนที่เห็นด้วยและอยากให้ห้องมันสว่างขึ้น จะช่วยกันต่อไม้ขีดอันนี้ให้มันสว่างทั้งห้องครับ และถ้ามันสว่างมากพอเป็นไฟลามพุ่ง ขอให้มันไหม้เอาพวกความจันไรในประเทศนี้ออกไปครับ
ประเทศที่เสือดำหน้าขมำแล้วไอเฟลประเทศที่ภาพที่สินชาติอาชญากรรมสูงก็ไอเฟลประเทศที่กฎหมายไม่สู้เพราะทำถึงไบเบิลประเทศที่คนดีๆมีที่ดีเป็นไอดอลประเทศที่ตุลาการมีบ้านพักบนอุทยานใจกลางคุกเป็นทุ่งสถานประเทศที่ผู้นำผลิตชาโกเป็นของหวานประเทศนี้ ประเทศไร้คอร์รัปชันที่ไม่มีการตรวจสอบประเทศที่นาฬิการออโต้ ประเทศที่มีสภาเป็นห้องนั่งเล่นของนักรบ ประเทศที่เขียนรัฐธรรมนูญให้กองทัพใช้ตีนรบประเทศที่ศิลปินวางท่อเป็นขบฏประเทศที่ขบฏใช้อำนาจรัฐหัวประเทศที่ขบฏประมาณว่าเป็นฝูงมดประเทศที่มีพร้อมกัน ประเทศที่คนใส่สูทเวลาที่เขาท่วมเพราะว่าแล้วมาขยี้ผลชนตามนโยบายต้องตายผมไม่มีบัตรสามสิบประเทศที่รวยอำนาจแล้วจับเสือฟ้ายังกลับมาติดใครดมไม่ได้งั้นเอาเป็นว่าก็คือไม่ผิด ประเทศที่ฆ่าคนตาย ช่วยกันดีประเทศที่กอดยืดได้จะยืดมือแขนลูฟี่อ่อนแซงพูดจงทำดีจงทำดีประเทศกูมีพร้อมกันประเทศกูมี ประเทศที่ไปก็บอกคอยจอที่ไปกันเดียวประเทศที่บอกเสแต่ว่าไม่มีสิทธิ์เลือกประเทศที่ด่าไม่ได้และทักที่ติดที่ปลายเหงือกประเทศที่สิทธิ์ที่มึงนำผู้นำต้องส่องตามเฟือกประเทศที่อธิปไตยถูกยึดไว้โดยคนสถุน จะต้องเลือกจะเอาความจริงหรือเอากระสุนประเทศที่ขุนกินเบี้ยมีเหี้ยและยิงเป็นฝูงประเทศกูมี